บรรยากาศพี่น้องกำลังซ้อมกำลังวอร์ม กำลังซ้อมกำลังวอร์มนะคะ โอ้ มองนี่ละมองเขาสิเต้นมาแรงนี่ เต้นอยู่บ่ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จูน Channel นะคะพี่น้อง วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านพักแพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้อง เอาสุดไปให้เพลินพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถึง บ้านพักแพรวพราวแสงทองนะคะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีการไลฟ์สดปิดนะคะพี่น้องซื้อบัตรเข้านะจ๊ะ100 บาทดูได้2 วันนะคะพี่น้อง
ไอ้นี่มันสูบยา
นี่จะเป็นเวทีนะคะ วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ของทีมงานแพรวพราวนะคะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะคะ กดหรือยัง มามาค่ะ ตามมา เราเอาอะไรมาให้ อยู่ไหน อันนี้ เป็นบรรยากาศนะคะ
พี่มี สวัสดีครับ
อันนี้น้องเปรี้ยวสวัสดีหน่อยเปรี้ยว
สวัสดีค่ะ มาจากไหน
อ้าวนี่คือปวดคือแบบอลังแท้แม่
โอ้มายังไง
มา
สุดนะตายด้วย
ซองเบิงพี่น้อง หนึ่งซองเบิง อีเพิงแน่
สวัสดีค่ะ มาตั้งแล้วจัดเกี้ยวห้องไม้กันแล้ว
ๆบอ
เกี้ยวห้องไม้จัดมาตั้งแล้ว
เอาซื้อมาให้แพ้ว
ถึงไรออกเลยโอเคเจอกันนะฮะ
มามา มามาเลย
พี่แคนวีสวัสดีค่ะ
สวย
พี่แพ้วผ้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับแพรวพราวแสงทองนะคะ
จ้า
มันเป็นอ่านไล่สดอีกเนาะซื้อบัตร100 บาทดูได้2 วันนะคะพี่น้อง
ไม่ได้ปออัน เขาอยากแต่งแบบอันชื่ออันนั้น
กำลังแต่งหน้านะคะพี่น้อง
แต่งแบบหวาน
แต่งหน้า
ใส่มงกุฎเจ้าอันที่มันเป็นพุ่มหัวน่ะ
เออมี
แต่ว่าแต่งมันหวานคือจังอันที่ฟิเนียนเขาแต่งแบบว่ามันหวานใส่มงกุฎอัน ขอบหัวแต่ว่าเป็นผมยาวเด้
ได้ได้
เป็นสิบเออันนี้เป็นคุณแม่
เดี๋ยวซื้อมาฝาก
เออฉันก็ว่าอยู่คือต่ำหง
คุณแม่ลูกหนึ่ง คุณแม่น้องนาริตะนะจ๊ะ
เอาสิ
เอาสินะคะ แล้วสิเปะไป จังไดมือนี้เอา
ชุด
พวกยายคิงโทรหาอยู่ได้มือนี้
ป้าดหัว
15 นาที ทักไปประมาณ
เออ
แรก
สุดแบบไหนนี่
อันเทศมากขอผ่าพระกรให้นั่งใส่แบบบ่อยากสั่งซื้อว่าแบบ
เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะจ๊ะพี่น้อง
อันเล่งเจ้าน้องเป็นอย่างนี้
นี่
อันขอยก็ว่ามันบ่มีอันสุดใส่ขอยก็บ่จัดสคริปต์ให้ เออมืออื่นมืออื่นมืออื่น
ค่ะเบิ้งนะครับพี่น้องบ่ให้เบิ้งนะจะห้ามเห็น
เอาสู้คอยพร้อมบ่เนี่ย
เอาก็เป็นคู่
จะเป็น
เลิศ
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็บอกตอนแรกว่าติใส่ผ่าสบายที่ข้อหาเป็นนั่งพยามีได้หางป่าแล้วก็จะมีเครื่องประดับให้มันเข้ากับ
เออ
แล้วก็จะมีเครื่องประดับตรงนี้
เออเออ
เครื่องประดับมาให้
เป็นเซตทอง
เลิศ
นะคะ
อุ้ยเป็นฉากไหนก็ได้ฉากมืออื่น
เออได้
อยู่น้ำกันสองคนกับแบบว่า
ผู้ใดอยากเบิ่งกันติดต่อแอดมินเลยนะคะพี่น้อง
แต่งงานกันเองนี่สินะแบบว่าหนีไปน้ำกันแต่ว่ากับแบบแต่งงานกันเองบ่มีผู้เฒ่าผู้แก่หนีไปน้ำกันอุ้ยฉันเฉลยเหรอตัวนี้
เนาะ โอ้ยสิบ้องเห็นหยังล่ะแพ้ว
ตัดออกก็ได้ดอก
ง่วย ต้องไปตัดออกกินข้าวแล้วเหรอ
เออ เฮ้ยไปสิล่ำอยู่มันนี่เขาสิหูอยู่ว่าสิหนีน้ำกันมื้อนี้ล่ะ
มา
อืม
คิมกำลังมาเมลีกำลังมา
บอก
ก็เลย
มาดามเอ็มกำลังมาฉันก็เลยเอาสูตรมาให้ก่อนมาเห็น มาถ่ายก่อน
เพราะถ้าเสียมาแต่งหนังมือนี่ยาก
ผู้เบิ่งก็ติดใจได้เลยค่ะเบิ่ง
เออลองติดตามนะพี่น้อง
อันนี้เป็นครั้งที่3 เนาะแพลวเนาะ
ใช่
เป็น
ก็จะมีจัดไลฟ์ฟรีอยู่ อ่า จะมีจัดไลฟ์ฟรีอยู่
อืม
เพื่อแบบว่าคือบางทีเราก็ต้องมีไลฟ์ฟรีบ้างเพราะว่าคนที่
คนที่เบิ่ง
สาธารณะแฟนคลับ
ซื้อบ่เป็น
เออ
แล้วก็คนที่แบบว่าไม่เข้าใจในว่ากลุ่มปิดคืออะไรนะคะเขาก็จะไล่ให้เพิ่นเบิ่งฟรีอยู่
อืม อืม
จักรอบหนึ่งอาจจะ
อืม
ห้าครั้งต่อฟรีรอบหนึ่งสินะ
แม่นค่ะพี่น้องจะมีอยู่นะจ๊ะไลฟ์ฟรีก็มีนะจ๊ะ
อันนี้รอบ3ปังปุริเย่
ไปเฮ็ดผมอีหยังละบัดนี้อู้คือเงาะป่านี่ล่ะ
เอา
ลูกสาวฉัน
บ่มีดอกพี่น้องสิให้เวลาแบบว่า
อืม
แม่อันจักเดือนหนึงหรือจัก2 อาทิตย์หรือจักบ่มีพี่น้อง
เออ
มีแต่งานมื้ออื่นหรือว่าจักหน่อยนี่จังซี่เออ
เออสิเป็นสั่นพยาบาลเราอยู่ข้างล่างมันบ่
ทีมงานเพชรซ้อมจอได้นี่
เออ
ซ้อมจออีดี
คือจังไปถ่ายอันถ่ายรูปพี่น้องอันโทรยามเช้าไปรับอยู่สนามบินกลับมาฉันละเตรียมชุดก็สิบ่ทัน
เออ
กูละเมื่อย
แต่จังซี่ล่ะมันทีมงานก็ต้องมีการแบบตื่นเต้นถ้าสคริปต์ล่ำสคริปต์เพลงเขาก็ส่งมือต่อมือส่งแบบ
จังว่า
ก่อนจะล่ำ 1 ชั่วโมงนักดนตรีก็
เออ อันนี้เลย
จมแปดแปดอยู่
จังพออีเผิงมันด่าเนาะ
เอออีเพิ่งเนี่ยแบบว่า ขอบคุณจ้าแม่เจ้าสุดยอดอีหลี
นี่
คือสิเอาเดี๋ยวนี้กูสิให้มึงร้องเพลงนี้กูก็ต้องให้มึงร้องเดี๋ยวนี้ สินะ
อืม
มื้อไหนมึงร้องเพลงอีหยังล่ะขอบ่ได้ในท้องจะคือบ่บอกเขาล่วงหน้าเนี่ยเอ้ามึงก็เคยร้องอยู่เด็กเคยร้องแต่เขาก็ร้องเขาก็ลืมแหม่สินะ
อืม
บ่ได้มึงต้องร้องมื้อนี้สินะโอ๊ย ขอบคุณค่ะมันก็แล่นโลดบัดนี้
อืมอืม เดี๋ยวอยู่กลับมาสิแนวเซอร์ไพรส์อยู่
เออ
นะเฮาเนาะ
เออ
อืมฉัน
อุ้ยขอให้เตรียมไว้แล้ว
เออฉันก็เตรียมไว้แล้ว เมื่อโทรไปดึกประกอบใส่ฉันยังสิละ
มันยังเก่ง
อืมมันยังเก่งเด้อออกมาจากห้องผ่าตัดจังไดอันมื่นตาลเหลือกหมอกกอกอยู่ไอ้เยาว่า
มันสิมากัดหมู่แล้วมันกัดหมู่หลายๆกลุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
อืม บอก
การแบบพิมพ์น่ะเก่งแล้ว
เพิ่นกำลังแต่งหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวอัน เพิ่นก็สิได้ทำการแสดงเนาะไล่สดปิดแล้ว
อีหยัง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  ยูอย่างแบบยูสตาร์แบบ
สตาร์เท่านั้นฉันมั่นใจ
นี่
บ่มันว่าเป็นพี่
ว่าบ่ได้นะครับ
บ่ใส่ที่ต้องคล้ายจริง
ดีใจด้วยนะยอดปังๆเนาะ ทีมมังงานาริตะน่ะ
ไว้
ปังมาก
เลิศอีหลี
เลิศเลิศจริง ๆ นะครับพี่น้องข่อยกระใส่ด้วยกัน
เอาบ่มาเสียไปใส่รถบ่มาแน่
มือหนึงยอดเขาแบบปัง
อืมนะคะ
แต่ว่า
ทีมมาร์กหน้านะคะ
ที่ว่าใจมีแค่ไหน
300ก็500 300ให้มือ
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาสิได้
300
เดี๋ยว เดี๋ยวแพ้สิได้แต่งหน้านะครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านด้วยกัน
ย่างนี่ตัวมัน
บอ
ที่ว่า
เห็นคุณสาว โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ จ้า ไอ้นี่
วันนี้
สวัสดีหน่อยนุชนุชสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
บรรยากาศกับสิบุญไหว้แบบนี้เสร็จแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับอุ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เดี๋ยวเราเสร็จไปเบิ่งบรรยากาศนะคะข้างนอก มาเร็วมาเร็ว นุชเมื่อคืนกลับกี่โมง ฮะ อันนี้เจมส์จัง กำลังเตรียมตัวนะคะ อีเพิ่งมาใส่
ถึงมาอยู่ พี่ทุกคนทำหา3คนแล้ว
บอ ลูกสาวสุดที่รัก
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวมึก
ว่าหันแม่ยุ้ยเขามาเบิงอยู่
เมื่อคืนนี่กับพ่อกันนะคะ
เงียบว่าออกนี่ว่าไปใส่อยู่
น้องเอ็มกำลังแต่งหน้านะคะพี่น้อง กำลังแต่งหน้านะคะ
กำลังฝาดหน้าแบบเบาๆ
อย่าลืมนะเรื่องนั้นน่ะ
เรื่องไหนแม่
เรื่องทำนมน่ะ
เรื่องทำนมหรอเมื่อกี้ก็ปรึกษาแม่ยุ้ยอยู่
เอ็มกำลังแต่งหน้านะคะเดี๋ยวเสียไปเบื้องหลังเวทีให้ไปเบื้องทุกคนเลย
เซฮายค่ะ
โอเคโอเค
เข้มข้นแน่นอน
เข้มข้นแน่นอนค่ะไม่น่าเซอร์ไพรส์ ครั้งที่2ที่เรามาห้องพึ่งน้อยแต่ยังหกคือกันนะพี่น้องเนาะ
ยังจัดไปแล้วไล่อัน
ไล่อย่างนี้
มานี่แล้ว
ฮะ
ไล่มานี่ล่ะ
มาเปรี้ยว
เออ
เอา
เป็นกะหรี่บ่ให้กะหรี่อยู่ในห้องน้ำ
เอาอย่าแกงเขาแน่วแน่นเพิงอ่ะ
ยายก็ออกไปยายก็เข้าไม่ได้
วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ
หาหลุนเลยจ้า
ถ่าลุ่นเลยนะคะ แต่
ไม่ยายก็เข้าไม่ได้นะ
ฮะ
ห้องนี้ปลอดหลี่
โอ้ย
เป็นนั่งถ่าข้างนอกผมก็บ่
โอ้ย
มันนี่ด่วนบ่
ฮะ
ด่วน
ด่วนแล้วนะ นะคะพี่น้องฝาก
ดูเลยว่าวันนี้จะมีอะไรแบบน่าเซอร์ไพรส์นะคะ มันหนาหลุนมันหนาหลุนเลยแบบ
จะเบิ่งหนามันเนี่ยหนามันเซ็กซี่ว่าซั่น
ประทันแตงประทันแตง
เอาคืออ้วนกูเก่าแท้
มันเป็นน้ำกล้อง ตัวจริงน้ำหนัก28นะ
โอเคเนาะเจอกันเนาะไลฟ์สดปิดเนาะกลุ่มปิดนะคะพี่น้องพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งก็คือสื่อบัตร100
บาทอยู่ได้2 วัน
นะคะพี่น้อง
ขออนุญาตนะคะคุณแม่
อุ้ย
เอามาอย่างไปข้างนอกคุณ
เอา
กูไม่ได้กิน
มึงไหนซื้อเนาะกูเอาแล้ว
สู
ไม่ได้กินเด้อ
โอเคงั้นก็
บอนะนะ
งั้นไม่ต้องเอาเอาไปกับกูก็ได้
ใครซื้อนี่
โอ๊ยโอ๊ยยาย
อุ้ยมันตบ
จริงมากเลยเนาะ
เอ๊ะ
อยากให้ทำจริงใช่ไหม
กูแต่งได้อยู่
นี่นี่
ตบกันแล้วพี่น้อง
กับของพี่น้องมันสวยสิมันเอากิกมาอีกคนหนึ่งมันเป็นเราพวกสองพวกสามพวกสี่
ผู้ใดเสียมัน
ยาวผู้ใดพวกเสก
ความบุญวายของมัน
ตู้เตอร์นี่ก็งัดออก
ใครจะให้อยู่ได้ล่ะ
ความบุญ
อยากไล่หน่อยห้อง
ชอบใช้ความรุนแรง
ให้จ้ะล่ะให้
เอาปลาร้าน่ะมาเทใส่ห้องใส่ที่นอนหนูอ่ะ
หรอ
หนูอ่ะเหม็นหมด
กูไปเงินจากเรือ
หนูนอนหนูเหม็นอ่ะ
ไม่ได้อยู่บ้าน
ไม่ใช่ปลาร้าอีเปรี้ยว
ขี้มึงไหน
ขี้มึงกับน้ำลายมึงน่ะ
ก็ข่าวข่าวขอแล้วจะมาข่าวข่าวมาจากไหน
ใครจะเข้าข้างล่ะเปรี้ยวมาแล้วโอ๊ยมาแล้วบัวขาวกับอองควัน
โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันมื้อแรกมีแน่เสื้อไผ่แน่นอนจ้าไปแล้วไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้าดีกว่าไปดีกว่าพวก
กูยิงโดนเลย
ตายแค่นี้แหละไปบ๊ายบายบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย FC นะ
บ๊ายบาย
เจอกันจ้ะไผ่นี่
ออกเครื่องฟรีแล้วออกฟรี
ไผ่นี่
ตัวเล็กค่ะ
ตัวเล็กนะคะพี่น้องตั้งนานแล้วเราบลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะของทีมงานแพรวพราวอุ้ยลูกเบนนะคะ คืออ้วนทะเบนล่ะ
อ้วนบ่
เอออ้วนอ้วนแห้งอ้วนแห้งอ้วนแห้ง
อ้วนตัวเนาะไม่ได้เฮ็ดอย่าง
น้องกิฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้ยอีแพรลีคือสวยแท้สมกับกูปั่นมึงมาอีหลีเนาะ
เอาอย่างปั่นนะแม่
ฮะ ปั่นดังมึงน่ะนะ
เลย2 ทุ่มเจอกันนะคะคืนนี้
2 ทุ่มเจอกันนะคะอันนี้น้องตานะคะพูนหนึ่งกำลังยี่ผมอยู่นะคะพี่น้องมีอะไรเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างนะคะอุ้ยก็เห็นแบบสีเนาะป่ะนี่
ได้อยู่
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ของโฆษณาเฮา
บ่เป็นอย่างหรอกเนาะโอเคค่ะ เจอกันนะคะมื้อแรกนะคะ2 ทุ่มเนาะ
2 ทุ่มตรง
บัตร100 บาทนะคะ ชมได้2 วันนะคะ พี่น้อง
แต่ลงอยู่ในลำเดือเพราะว่ามือนี้ลำเดือเงาก็เลยแบบตัดไปอยู่ในลำเดือแต่พี่น้องเขาได้เราเยอะมากกว่า
งามสวยแพรรี่สวยอีหลีมือนี่
แม่มาตัวน้อง
สวยสวยสวย เจอกันนะครับพี่น้อง มาแล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกัน บรรยากาศพี่น้องกำลังซ้อมกำลังวอร์ม กำลังซ้อมกำลังวอร์มนะคะ โอ้ มองนี่ละมองขอสิเต้นมาแรงนี่
เต้นอยู่อ่ะ
เต้นอย่างนี้ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
กำลังเตรียมงานนะครับพี่น้อง กำลังเตรียมกันเลย พี่นิ้งไปใส่วะ เต้นเนาะ ได้อยู่เนาะ กำลังวอร์มนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดกลุ่มปิดนะจ๊ะ2 ทุ่มนะครับพี่น้องมาแลกเจอกันนะจ๊ะโอเคจ้า พ่อของนาริตะนะคะ เอาไอ้ดีใจน้ำเด้อทะลุเป่ามาร์คนาริตะ เป๊ะมาก
เป๊ะอยู่
เป๊ะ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 พี่น้อง
เป้าแต่ว่าก็ต้องเบิ่งทุนพร้อมในวัน
เมื่อนั่นแหละอย่าคิงบอกให้ฉันฟังว่า ฉันเบิ่งลูกเธอนอนอยู่ ออฟฟิศเก่าออฟฟิศใหม่ นอนเกียกอยู่ ฮะอย่าคิง ฉันหัวว่าสั่นเอาพักกันเต้นมวนอยู่สั่นกินยังนะ
น้ำขิง เป็นบัตรให้บัตรเพราะว่าอากาศมันหนาวช่วงนี้ลมแบบลมพักลมแหน่ลมหนาวแหน่
แม่แต่มื้อนี้ฮ้อนเด้บิ๊ก
ฮ้อนเบิดมื้อ
ฮ้อนเนาะ
แล้วก็ขึ้นห้างเนี่ยไม่ต้องห่วงฮ้อน
2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มแม่
ไหว
2 ทุ่มเด้อพี่น้องไลฟ์สดไลฟ์สดปิดนะจ๊ะพี่น้อง บัตร100 บาทดูได้2 วันนะคะพี่น้องโอเคเนาะบิ๊กเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่น้องเตรียมดูเลยอีก5 นาทีโอเคจ้า จ้า